สวัสดีครับ ผมนายภาณุวัฒน์ ชุมแก้ว วันนี้ผมจะไปเที่ยวนครปฐมด้วยมอเตอร์ไซค์ของผมหนึ่งวันครับ เชิญชมมาได้เลยครับ
วันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่ที่ผมตื่นเช้าอีกวันหนึ่ง เพราะผมจะขับรถด้วยมอเตอร์ไซค์ไปนครปฐม แต่ไม่ได้วางแผนว่าจะไปที่ไหนไปทำอะไร ไปเพื่ออะไร เพราะผมจะไปเที่ยวแบบไม่วางแผนอะไรเลย ไม่คาดหวังต่ออะไรเลย เพราะผมมีแนวคิดที่เชื่อว่า the plan is no plan แปลว่าไม่วางแผนนั่นแหละคือแผน ผมเคยผ่านการท่องเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์มาแล้ว และเหตุการณ์ที่ผมจำได้ดีคือ ขับมอเตอร์ไซค์ยังไงก็ได้ให้ถึงบ้าน 150 กิโล วันนั้นผมเลือกเส้นทางออกจากบ้านและไปกระบี่อำเภออ่าวลึก เพื่อที่จะเวียนเข้าไปสู่ในเมืองกระบี่และกลับทางอำเภอเขาพนม เพื่อที่จะกลับบ้านผมที่อยู่อำเภอชัยบุรี
ก่อนเดินทางวันนี้ก็มีข้าวไข่เจียวกับกาแฟนะครับ
หลังจากผมและปีเตอร์คู่ของผมกินข้าวเช้าเสร็จ เราก็เตรียมของและพร้อมที่จะออกเดินทางกันไปในวันนี้
วันนี้ตื่น7 โมง แต่ออกจากกรุงเทพตอน9 โมงนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงนครปฐมก่อนกี่โมง ไปดูกัน
วันนี้ก็เป็นวันที่ครึ้มฝนอีกวันหนึ่ง ไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นแบบไหน สิ่งแรกที่ต้องเจอในกรุงเทพก็คือ รถติด ขับรถออกจากกรุงเทพได้สักพักหนึ่ง รถราบนถนนก็เริ่มเบาบางตาลง ถนนก็โล่งขึ้น ผมจึงเร่งความเร็วเพื่อที่จะให้ผมถึงจุดหมายได้เร็วขึ้นอย่างปลอดภัย
ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลิ่งชันแล้วนะครับ ปวดตูดมากเลยมาพักรถและเติมน้ำมัน และไปกันต่อครับ
หลังจากที่ผมเพิ่มความเร็วรถ ผมคิดว่าลมยางรถผมอ่อน ผมเลยเข้าปั๊มเพื่อเช็คลมยาง แล้วเดินทางต่อ ผมเป็นคนที่ชอบเดินทางแบบไม่วางแผน ไปหาเอาดาบหน้า เพื่อที่จะให้ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ และครั้งนี้ก็เช่นกัน ผมไม่ได้วางแผนอะไรเลย ผมแค่ขับออกมา แล้วนึกหาจุดหมายว่าจะไปที่ไหนดีเป็นที่แรก ผมเลยจอดแล้วเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ต
ตอนนี้ก็ 10 โมงแล้วนะครับ เราก็ได้เข้าเขตนครปฐมแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปั๊มหนึ่งในศาลายานะครับกำลังพักตูดเพราะปวดตูดมากครับ และกำลังจะไปวัดสามพรานต่อนะครับ เจอกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดสามพรานนะครับ เรามาถึงกันตอน 10 โมงครึ่งนะครับ เราขับกันมาช้าๆ และนั่นก็คือหอคอยของวัดสามพรานนะครับ เราเข้าไปชมกันเลยครับ นี่ก็คือทางเข้าของวัดสามพรานนะครับ มาเลยครับ
วัดสามพรานเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในตำบลสามพราน อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมแปลกตา คือผสมผสานศิลปะไทยและจีนไว้ด้วยกัน เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมในช่วงตรุษจีน โดยมีสิ่งก่อสร้างที่สำคัญของวัดคือ กุฏิพญามังกรตะกายฟ้าสูง 80 เมตร ที่มี 16 ชั้น เป็นวัดที่มีบรรยากาศร่มรื่นและมีจุดให้ทำบุญตามความเชื่อหลายจุด ผมก็เลือกทำบุญตามคำแนะนำของอินเทอร์เน็ต ผมเลือกทำบุญตามวันเกิด ช่อดอกไม้ เขียนชื่อเราพี่น้องเราลงไปในผ้าสีแดง เพื่อที่จะไปกราบไหว้รูปปั้นพระด้านบน
ด้านหน้าจะมีการให้สักการะดอกไม้และเขียนชื่อของเราพี่น้องของเราไว้เพื่อทำบุญนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปในตึกนี้นะครับ เพื่อที่จะไปกราบไหว้บูชาและไปชมวิวของเมืองนครปฐมนะครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นในหอคอยของวัดสามพรานครับ ค่อนข้างชันเลยครับ ทางขึ้นชันมากเลยครับ เหนื่อยครับ แต่ก็ไปกันต่อครับเพื่อวิวที่สวย ไปครับ นี่เราก็มาถึงชั้น 7แล้วนะครับ เขาจะมีพัดลมไว้ให้นะครับ เพื่อความไม่เป็นลมครับ นี่ก็เป็นวิวส่วนหนึ่งของทางขึ้นไปชั้นสูงสุดนะครับและนี่ก็คือวิวรอบๆนะครับของวัดสามพรานนะครับ โดยด้านล่างจะเห็นเป็นจังหวัดนครปฐมเกือบทั้งหมดนะครับ ซึ่งสวยและคุ้มค่ากับการขึ้นมามากเลยครับ มีทางขึ้นอีกหนึ่งชั้นนะครับ จะเป็นชั้นดาดฟ้าด้านบนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาถึงชั้นดาดฟ้าของวัดสามพรานแล้วนะครับ นี่ครับวิวที่ขึ้นมาคุ้มกับค่าเหนื่อยครับ
เมื่อขึ้นมาเห็นวิวทิวทัศน์ของวัดสามพรานแล้ว ทำให้ผมลืมความรู้สึกเหนื่อยในระหว่างทางที่เดินขึ้นมา ผมจึงนั่งพักแล้วเดินทางต่อ
และเราก็ได้ชมวิวเมืองนครปฐมอย่างอิ่มอกอิ่มใจกันแล้วนะครับ เราก็จะลงกันไปทำบุญด้านล่างต่อกันครับ
ตอนเดินลงจะเดินง่ายกว่าตอนขึ้นมาก เพราะจะไม่มีแรงโน้มถ่วงมาต้านเรา ผมจึงเดินลงได้อย่างชิวๆ
ตอนนี้เราก็ได้เดินออกจากวัดสามพรานแล้วนะครับ เป็นวัดที่วิวดี สวยสนุก เต็มอิ่ม และเดินเหนื่อยประมาณหนึ่งครับ
ความเหนื่อยที่ได้สะสมมา ก็ถูกชะล้างด้วยน้ำส้มแก้วนี้สดชื่นมากครับ และด้วยเวลาที่จำกัดผมเลยเดินทางออกจากวัดสามพราน และเช่นเคยจากการเที่ยวที่ไม่มีแบบแผนของผม ผมก็ไม่รู้ว่าที่ที่เราจะไปต่อไปคืออะไร ผมเลยขับไปแล้วคิดไป แล้วก็คิดได้ว่าไหนๆเรามาวัดแล้ว เราก็จะไปอีกวัดหนึ่งที่เป็นวัดชื่อดังของนครปฐมคือวัดพระปฐมเจดีย์ในระหว่างทางผมก็ได้เจอกับปรากฏการณ์รถติดลวง เป็นปรากฏการณ์ที่รถติดโดยไม่มีสาเหตุ ไม่มีไฟจราจร ไม่มีการปิดช่องทางจราจร มันเกิดจากรถด้านหน้าชะลอโดยไม่มีสาเหตุ และด้านหลังก็ต้องชะลอเยอะกว่าด้านหน้า เพื่อไม่ให้ชนท้าย และชะลอแบบนี้ต่อกันเป็นลูกโซ่ และสาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็เกิดจากการเปลี่ยนเลนไปมากระทันหัน มันก็เกิดการชะลอ จึงทำให้เกิดรถติดที่จังหวัดนครปฐม ขับรถได้อีกสักพักหนึ่ง ผมก็เจอกับรูปปั้นที่เด่นสง่าอยู่ริมถนน ด้วยความขี้สงสัย ผมก็เลยจอดดู และได้ search ในอินเทอร์เน็ต และได้รู้ว่านี่คือรูปปั้นของมูลนิธิมหาเทพศีรษะทองนครชัยศรี เป็นรูปปั้นเทพสามองค์ที่ใหญ่มาก เด่นสง่าสวยงาม แต่ด้วยเวลาที่จำกัดผมจึงไม่สามารถลงไปดูได้ ก็เลยได้แค่จอดริมถนน และถ่ายวิดีโอเก็บบันทึกไว้ และไปกันต่อ หลังจากที่ออกมาจากรูปปั้นมหาเทพได้สักพัก ผมก็รู้สึกว่าลมเย็นๆกระแทกหน้า ผมยังคิดได้ว่าฝนจะตก แล้วฝนก็ตกมาจริงๆ จากการที่ผมออกมาแบบไม่วางแผนเสื้อกันฝน ผมก็ไม่ได้พกมา แต่ด้วยเวลาที่จำกัด ผมเลยมีเวลาหลบฝนไม่มาก ผมก็เลยขับออกไปได้สัก 5 นาที ฝนก็เบาบางลง สายตาผมก็เห็นสิ่งก่อสร้างที่มียอดแหลมสวยงาม และผมก็รู้ว่านั่นคือวัดพระปฐมเจดีย์ หลังจากที่เข้ามาในวัดพระปฐมเจดีย์ ฝนก็ตกลงมาอีกครั้ง ผมจึงหลบฝนเพื่อที่จะรอกินข้าวมื้อเที่ยง ระหว่างรอฝน ผมก็ได้ search หาร้านอาหารในอินเทอร์เน็ต และผมก็เจอกับตลาดที่อยู่ติดกับวัดพระปฐมเจดีย์ เดินเข้าไปในตลาด เราก็ไม่ได้พบเจอกับอาหารที่เราอยากกิน เราเลยเดินออกมาเพื่อที่จะขับรถออกไปกินที่อื่น ระหว่างทางที่เดินกลับ จะมีรถขายของที่จอดอยู่แบบห่างๆ ผมจึงซื้อน้ำมะพร้าวเพื่อดับกระหาย ออกจากร้านขายมะพร้าวได้สักพัก เราก็ได้สะดุดตากับร้านขายข้าวหลาม
ที่ขึ้นชื่อขององค์พระปฐมเจดีย์ ของอร่อย กินไม้ไผ่ไปด้วย อร่อยมากครับ
ระหว่างที่เรากำลังกินอยู่ ได้มีรถขายก๋วยเตี๋ยวขับผ่านมา แล้วหยุด และถามเราว่าเอาก๋วยเตี๋ยวไหม ความขี้เกียจผสมกับความหิว ทำให้ผมตัดสินใจว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้จะเป็นมื้อเที่ยงที่นครปฐมของผม
ก๋วยเตี๋ยว30 บาทครับ เยอะมาก มีตีนไก่หมูเด้ง เส้นบะหมี่ ร้อนครับ กินใหม่ครับ มันร้อน หมูเด้งดึงดังมากเลยครับ อร่อยครับ
หลังจากที่เรารับประทานมื้อเที่ยงเสร็จ เราก็ได้เดินเข้าสู่วัดพระปฐมเจดีย์
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐม เป็นวัดที่มีบรรยากาศดี มีที่จะทำบุญเยอะแยะ และรอบๆวัดมีของกินอร่อยมาก ที่เราไปกินมาแล้วเมื่อตะกี้
วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร เป็นวัดอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหาร อยู่ที่ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม องค์พระปฐมเจดีย์ปัจจุบันนี้ เป็นพระเจดีย์ทรงลังกาแบบสุโขทัย สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ซึ่งสร้างครอบเจดีย์เดิมถึงสององค์ได้แก่เจดีย์ทรงสถูปสาจีตามแบบอินเดียยุคพระเจ้าอโศกมหาราชและเจดีย์ทรงขอมโบราณ
นี่ก็คือภายในขององค์พระปฐมเจดีย์นะครับ มีความใหญ่สวยงามมากนะครับ
หลังจากที่เดินออกมาจากด้านในขององค์พระปฐมเจดีย์ ผมก็คิดว่าไหนๆก็มาแล้ว ทำบุญสักหน่อยจะเป็นไรไป หลังจากที่ทำบุญนั่งพักชมบรรยากาศเสร็จแล้ว นี่ก็เป็นเวลาบ่าย ผมจึงขับรถออกจากวัดพระปฐมเจดีย์เพื่อที่จะไปสถานที่ต่อไป หลังจากที่ขับออกมาจากวัดพระปฐมเจดีย์ผมก็เคว้งอีกเช่นเคย เพราะผมคิดไม่ออก ไม่ได้วางแผนว่าจะไปไหนต่อ ผมเลยขับไปคิดไป และเห็นว่าน้ำมันเหลือน้อย ผมเลยแวะเติมน้ำมัน ผมก็สังเกตเห็นกับร้านขายกาแฟ ด้วยความที่คิดไม่ออกผสมกับอากาศที่ร้อน ผมเลยตัดสินใจนั่งพักดื่มกาแฟเพื่อคิดว่าจะไปไหนต่อ ระหว่างที่ดื่มน้ำไปและคิดไป ผมก็ได้เจอกับสวนสัตว์เทศบาลนครปฐมในอินเทอร์เน็ต ที่กำลังจะปิดในอีก1 ชั่วโมง ผมเลยรีบดื่มน้ำได้รีบไปเพื่อที่จะไปให้ทันก่อนสวนสัตว์ปิด
นี่ก็บ่าย 3แล้วนะครับ เราอยู่ที่ปั๊มปตทนครปฐมนะครับ มานั่งชาร์จแบตและดื่มน้ำซ่าๆครับ มันร้อน แล้วก็ไปสวนสัตว์ต่อครับ
หลังจากดื่มน้ำเสร็จเราก็รีบขับไปที่สวนสัตว์เทศบาลนครปฐมที่กำลังจะปิดในอีกไม่ช้า ผมเลยขับแบบเร่งรีบ หลังจากที่เรามาถึงแบบรีบๆ เราก็ได้เจอกับคุณลุงขายไอติม เราก็เลยจัดมาหนึ่งอันเพื่อแก้กระหาย
ตอนนี้ก็เกือบ5 โมงเย็นเลยนะครับ เราก็อยู่กันที่สวนสัตว์สาธารณะเทศบาลนครปฐมนะครับ เรามาดูน้องๆสัตว์กันนะครับ แล้วก็ซื้อไอติมมาก่อนเข้านะครับอาโรตรงนี้ก็จะเป็นชะนีนะครับ ลิงแสมตามด้วยลิงวอกนะครับ
ชะนีตัวนี้ขี้เล่นมากเมื่อผมเข้าใกล้ น้องก็เข้ามาทักทาย และโยกย้ายไปมากับผม
และนี่ก็เป็นแม่ไก่ควักนะครับ แม่ไก่ควักนี้มีไว้สำหรับควักไข่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป็ดนะครับ เป็ดจะร้องว่าเป็ดเป็ดนะครับ ไม่ร้องกราบที่นี่ ตรงนี้ก็เป็นเต่านะครับ เต่านานะครับ หรือเต่าสามสัน อ่านจากป้ายครับ และนี่ก็คือไก่ป่านะครับ หรือไก่เตือน ส่วนแล้วก็มีไก่สีดำด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ในกรงนี้ก็จะมีอีกัวน่าด้วยนะครับ ตัวสีส้มๆดำๆอยู่นั่นไง สัตว์ประหลาดมากครับ และนั่นก็คืออีกัวน่านะครับ หาดูได้ยาก สีสันสวยมากเลยครับ ไม่เคยเห็นเลยครับ นี่ก็คือลิงสมัยนะครับ มักจะทำตัว น่ารำคาญตอนหิวนะ นั่นคือนกยูงนะครับ แล้วก็ตัวสีขาวผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ นี่ก็เป็นนกยูงนะครับ แล้วก็มีนกสีขาวๆผมก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะครับ สีสันสวยมากเลยครับ นกยูงที่นี่ ส่วนกรงนี้เป็นนกยูงไทยนะครับ จะไม่พองเท่านกยูงตรงนู้น แต่สีสันถือว่าสวยครับ ตรงนี้คือนากนะครับ เป็นสัตว์หายากในประเทศไทย ดูมันนอนดิครับ น่ารักเหมือนแมวเลย บางทีมันอาจจะคิดว่ามันคือแมวก็ได้นะครับ ตรงนี้คือนกยูงอินเดียนะครับ มันมาจากประเทศอินเดียหรือมันชื่อว่านกยูงอินเดียผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่สีสันของมันแปลกมากครับ ตรงนี้คือนกหงส์หยกนะครับ มีสีสัน สวยครับ เขียวเหลือง ตัวนี้คือเสือนะครับ เป็นเสือพันธุ์ซีเมนต์ น่าจะกลาเสือ น้องอาจจะดุนะครับ ห้ามไปเข้าใกล้แบบผม เพราะผมชำนาญ ผมให้น้องกินไอติมนะครับ ห้ามทำตามนะครับ ผมชำนาญ ผมเลยทำได้ ตรงนี้ก็คือกวางนะครับ เหม็นขี้ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพ่อกวางนะครับ หรือพ่อพันธุ์ เพราะเขามีเขาที่สวยงามและตัวใหญ่มากเลย และนี่ก็คือแพะนะครับ และนั่นก็คือแพะที่นอนแอบอยู่
นี่มันก็หลายปีแล้วที่ผมไม่ได้มาสวนสัตว์ เมื่อผมเห็นเด็กๆที่กำลังตื่นเต้นกับสัตว์หลากหลายชนิด ผมก็มีความสุขเหมือนกับเด็กๆที่กำลังตื่นเต้นอยู่ สวนสัตว์เทศบาลนครปฐมเป็นสวนสัตว์ที่บรรยากาศดี คนน้อย สัตว์ก็เยอะประมาณหนึ่ง ไม่มีค่าเข้า แต่มีที่ให้ซื้ออาหารสำหรับให้สัตว์ ผมก็คิดว่าเมื่อผมโตไปแล้วทำงาน ผมจะมีโอกาสเที่ยวแบบนี้หรือเปล่า นี่ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งของผมครับ
วันนี้เราก็ขับรถเที่ยวนครปฐมกันอย่างสนุกเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะกลับกรุงเทพกัน เพราะตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้ว วันนี้เราเที่ยวทางวัดสามพราน วัดพระปฐมเจดีย์และต่อด้วยสวนสัตว์นครปฐมนะครับ วันนี้ร้อนและเหนื่อยมากเลย และโชคดีมากครับที่ฝนไม่ตก
หลังจากที่ผมขับรถออกมาจากสวนสัตว์เทศบาลนครปฐม ในใจผมก็ดีใจว่าดีจังวันนี้ฝนไม่ตก ทั้งๆที่เมื่อเช้าผมดูพยากรณ์อากาศ พยากรณ์อากาศบอกว่า วันนี้มีโอกาสที่ฝนตกถึง 80% แต่นั่นก็เป็นเพียงทฤษฎี คำว่าทฤษฎีสำหรับผมเป็นเพียงเหตุผลในการตัดสินใจในการทำสิ่งต่างๆ ว่ามีความเสี่ยงหรือไม่ ทำไปแล้วดีหรือไม่ อย่างไร ถ้าผมเลือกที่จะเชื่อพยากรณ์อากาศ ผมก็คงจะไม่ได้ออกมาหาประสบการณ์อะไรแบบนี้ เมื่อขับออกไปได้แป๊บหนึ่ง ผมรู้สึกว่ามีหยดน้ำมากระแทกเข้ากับตัวผม และผมก็คิดว่าฝนกำลังจะตก แล้วฝนก็ได้กระหน่ำใส่ตัวผมอย่างมาก ทำให้ผมขับรถช้าลง เพื่อที่จะให้ตัวเองปลอดภัย เหมือนกับว่าครั้งนี้ผมดันไปท้าทายฝน ให้ฝนตกลงมา แต่การที่ฝนตกก็ไม่ได้แย่มาก อย่างน้อยอากาศก็ไม่ร้อน และมันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งของการเดินทางของผม ขับรถกลางสายฝนมาได้สักพัก ฝนก็เริ่มลดลงจนแล้ง เสื้อผ้าที่เปียกปอนของผม ขับออกมาถนนเริ่มแห้ง แต่สิ่งที่ยังเปียกอยู่คือเสื้อผ้า แต่เสื้อผ้าที่เปียกปอนปะทะเข้ากับลม ทำให้เสื้อผ้าเริ่มหมาดๆเลยขับรถไปเรื่อยๆ พร้อมกับบทสนทนาระหว่างผมกับปีเตอร์ คู่หูของผม บทสนทนาระหว่างทางก็คือสิ่งสำคัญที่ผมชอบในการเดินทาง ผมไม่ค่อยอินกับที่ที่จะไป แต่ผมอินกับระหว่างทาง ว่าเจออะไรบ้าง ว่าจะเจอสภาพอากาศแบบไหน เจอเพื่อนร่วมทางแบบไหน เจอสภาพทางแบบไหน ปัจจัยต่างๆเหล่านี้ผมไม่สามารถกำหนดขึ้นมาเองได้ ผมสามารถเจอได้ระหว่างทางเท่านั้น นี่จึงเป็นเสน่ห์ของการเดินทาง หลังจากบทสนทนาเริ่มเบาบางลง อาการปวดตูดก็เริ่มมา ผมเลยแวะปั๊มเพื่อพัก
ตอนกลับก็แวะทุกปั๊มเลยครับปวดตูดแต่ขับสนุกมากเลยครับ ผมชอบการเดินทาง เจอกันกรุงเทพครับ
หลังจากพักตูดเสร็จ ผมก็ขับไปเรื่อยๆ และได้ปวดตูดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ได้แวะปั๊ม เลยจอดข้างทางเพื่อยืนพักตูดก่อน
และเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราจอดพัก ตอนนี้เราก็เข้าเขตศาลายาแล้ว รถเยอะมาก แต่ขับสนุกครับ ไปต่อครับ และเราก็จอดพักกันอีกแล้วครับปวดตูด เราก็ออกจากเขตนครปฐมเข้าสู่กรุงเทพ
หลังจากที่เข้าสู่เขตกรุงเทพมหานคร ผมก็เริ่มลังเล เพราะว่าใจหนึ่งก็บอกกับผมว่า ดีจัง นี่จะถึงคอนโดแล้วเหรอ จะได้พักแล้ว อีกใจหนึ่งก็บอกว่าเวลายังเหลืออีกเยอะ ยังไปต่อได้อีกที่ ผมเลยเริ่มลังเล และทำตามใจที่สองคือไปต่ออีกที่ แต่ด้วยปีเตอร์คู่หูของผม เขาเหนื่อยมากแล้ว ผมเลยเปลี่ยนใจว่าจะกลับคอนโดไปพักก่อน แล้วก็ไปอีกที่หนึ่ง
นี่ก็6:30แล้วนะครับ เรา 6:30นะครับ เราเดินทางมาถึงเขตตลิ่งชันแล้วนะครับเหลืออีกแค่ 25 กิโลแล้วก็ถึงที่พักกันแล้วครับ ไปต่อครับ
ระหว่างทางที่กลับคอนโด เหลืออีกสถานที่หนึ่งที่ผมต้องไป แต่ผมไม่รู้ว่าจะไปไหน ผมเลยขับไปคิดไป และผมก็เริ่มหิว และผมเลยมีความคิดว่าสถานที่ต่อไปที่ผมจะไปคือ สุกี้ตี๋น้อย เพราะมันทำให้ผมอิ่ม ในราคาที่น่ารักมากครับ และแล้วผมก็ได้ข้ามสะพานกรุงธน เป็นสะพานที่ทำให้ผมรู้ว่านี่ใกล้จะถึงคอนโดผมแล้ว เมื่อถึงหน้าคอนโด ปีเตอร์คู่ของผมก็แสดงอาการดีใจ ที่จะได้พัก
ตอนนี้ก็มาถึงคอนโดแล้วนะครับ เราก็จะไปอาบน้ำเปลี่ยนผ้าและไปต่อกันที่ซุกี้ตีน้อยคืนนี้ครับ
หลังจากที่เรานอนพักและแต่งตัวกันแล้วประมาณ1 ชั่วโมงนี่ก็3 ทุ่มเกือบจะ4 ทุ่มไปกินตีน้อยกันครับ
เวลาดึกๆแบบนี้ก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่ผมชอบออกมาขับรถเล่น ผมรู้สึกว่ารถน้อยมันชิลไม่ร้อน ผมรู้สึกดีครับเมื่อได้ขับรถกลางคืน
เวลากลางคืนก็เป็นอีกเวลาหนึ่งที่ผมชอบออกเดินทาง ไม่ว่าจะไปสถานที่เดิมๆซ้ำๆหรือจะขับออกไปเรื่อยๆแล้วค่อยคิด หรือแค่ขับออกไป สถานที่ที่ผมจะไปซ้ำๆก็มีสี่ย่าน สถานีรถไฟบางซื่อไปดูรถไฟและนั่งชิล เซเว่น และที่ผมชื่นชอบอีกอย่างนึงคือ ขับรถอ้อมมันวงกลม คือขับไปทางพระราม7และขับทางสะพานกรุงธน หรือไปทางพระราม7และไปสะพานปิ่นเกล้าเพื่ออ้อมมาที่คอนโด ผมทำแบบนี้ซ้ำๆเมื่อผมออกมาแบบไม่มีจุดหมาย และผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเบื่อการทำแบบนี้เมื่อไหร่ แต่ตอนนี้ผมอินและมีความสุขมากที่ได้ขับรถเล่นหรือขับรถกลางคืน เมื่อถึงสุกี้ตี๋น้อยสาขาเดอะเซนต์ปิ่นเกล้า คนก็เยอะแบบสไตล์ตีน้อย ผมต้องรออีก 11 คิวเพื่อให้ได้กิน แต่ก็ไม่นานมาก ผมใช้เวลารออยู่ประมาณ 20 นาที ระหว่างรอก็มีบทสนทนาเล็กๆกับปีเตอร์ คู่หูเมื่อโดนเรียกคิวก็รีบเดินเข้ามาเพราะหิวมาก และรีบสั่งแบบชุดใหญ่ เพื่อที่จะกระหน่ำหมู เนื้อไข่และชีส อย่างไม่จำกัดเพราะหิว ระหว่างที่กระหน่ำเนื้อหมูและชีสกับน้ำจิ้ม แบบไม่จำกัดทำให้ผมหายเหนื่อยจากการเดินทางครั้งนี้ และเมื่อกินได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงเวลา1 ชั่วโมง ผมกับคู่หูของผมปีเตอร์ก็รู้สึกอิ่ม และด้วยความโลภจากการหิวก่อนหน้านี้ทำให้เราสั่งมาเยอะเกินไป
ตักมาดีตักโชว์ดิ
จนเหลือ แต่ก็ไม่ได้เหลือในจำนวนที่มากนัก แล้วก็พยายามกินจนมันหมด และนี่คือสภาพที่ผมกับปีเตอร์คู่ของผม กินสุกี้ตีน้อยจนหมดเกลี้ยงและอิ่มมาก
ตอนนี้ก็เที่ยงคืนครึ่งนะครับ เรากินตีน้อยที่เดอะเซนต์ปิ่นเกล้าเสร็จแล้วอิ่มมากเลยครับ ง่วงนอนครับ แล้วก็จะกลับไปนอน
หลังจากขับออกมาได้สักพัก โชคชะตาก็ไม่เข้าข้างผม ทำให้ฝนตกลงมาแรงมากเยอะมาก จนผมและปีเตอร์คู่ของผมเปียกปอนและฝนก็ไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงเลยทำให้ผมทั้งง่วงและอิ่ม ผมและปีเตอร์คู่ของผม ก็ตัดสินใจขับรถท่ามกลางสายฝนกลับคอนโดเพราะง่วงมาก นี่ก็เป็นฝนที่3ของวันที่ผมได้เจอ มันตกในสถานที่ที่ต่างกัน ตกในปริมาณที่ต่างกัน ไม่สามารถมีอะไรคาดเดาได้ พอขับไปสักระยะหนึ่ง ฝนก็เริ่มลงมาแรงขึ้น ผมก็ขับรถได้ช้าลง เพราะด้วยฝนที่ตกและการซ่อมถนนในกรุงเทพที่ไม่ซ้ำจุดกันในแต่ละคืน ผมก็ต้องคอยระวังมากขึ้นเพื่อความปลอดภัยของผมและปีเตอร์คู่ของผม เมื่อขับถึงสภาแห่งใหม่ของประเทศไทย ปีเตอร์คู่ของผม ก็ดีใจเพราะว่ามันจะใกล้ถึงคอนโดแล้ว
วันนี้เราก็หลบฝนมาทั้งวันแล้ว แต่สุดท้ายเราก็เปียกตอนตี 1นะครับ ดึกมากเลย เจอกันที่ห้องครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 1:30แล้วนะครับ ผมได้ทำกิจวัตรประจำวันของผมเสร็จแล้ว วันนี้ทั้งวันนะครับ ผมก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปนครปฐมนะครับ ระยะทางรวมๆ 130 กิโล สถานที่ที่ไปนะครับก็มีวัดสามพราน วัดพระปฐมเจดีย์ สวนสัตว์เทศบาลนครปฐม แล้วก็มาปิดกันที่สุกี้ตีน้อยเดอะเซนต์ปิ่นเกล้านะครับ วันนี้ทั้งวันผมก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้แนวคิดใหม่ๆระหว่างทาง ได้ไปเจอเส้นทางใหม่ๆให้กับชีวิตของผม วันนี้เราก็เจอฝน 3 ครั้ง เจอแดดเปรี้ยงๆทั้งวัน ทั้งร้อนทั้งเปียก แต่ก็มันดีครับ เก็บไว้เป็นประสบการณ์ชีวิต เอาไว้เล่าให้เพื่อนๆฟังที่ภาคใต้ หรือเอาไว้เป็นบทสนทนาในเวลาที่สมควรกับปีเตอร์คู่ของผมครับ วิดีโอนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในวิชาวิทยุเพื่อการสื่อสาร เป็นงานจัดรายการอะไรก็ได้ ผมเลยเลือกทำรายการท่องเที่ยว เพราะผมชอบท่องเที่ยว ชอบขับมอเตอร์ไซค์เล่น ชอบเดินทางครับ รายการวิทยุของผมสามารถฟังอย่างเดียวก็ได้ หรือดูภาพไปด้วย ฟังไปด้วยก็ได้ครับ ยังไงถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ดูกันเยอะๆนะครับ มันเป็นคะแนนของผมทั้งนั้น ช่วยผมหน่อยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ เจอกันรายการหน้าครับ บาย